โอเคแป๊บนึงครับผม โอ้ย บางคนอาจสงสัยนะครับผมว่า Harvest Moon เนี่ย Hero of Liberty หรือ Liberty เนี่ยแหละ ว่าผมตั้งค่ายังไงมันถึงลื่นนะครับผมตั้งค่าตามผมไปนะ นี่นะครับผม นี่ปรับเป็น buffer นะครับผม แล้วก็แบบ2x2 FPS นะครับผม แล้วก็ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับผม โอเค นี่นะ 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 นี่นะครับผม โอเค ไป โอ้ย ไม่สบายนะครับผม ฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยขอโทษด้วย ผมต้องอัดดองไว้เยอะนะครับผม เพราะเดี๋ยวผมจะไม่ได้อัดเกมหลายวันเลย โอเคปะ โอเคปะเล่นเลยครับผม วันนี้ผมขอเล่นแค่วันเดียวนะครับผม เพราะผมต้องไม่สบายจริงครับผม นะ พอดีว่าอยากอัดนะไม่อยากให้ช่องมัน มา2ดาวแล้วเหรอ โอเคนะ ใช้ได้นะครับผม โอ้ย โอเค ไก่เกิดครับผม ก็มาเริ่มกันกับวันที่21นะ ไป ก็ part ที่แล้วนะครับผม เป็นเทศกาลดอกไม้ไฟนะ โอเค รู้ว่า โอเค รู้นะครับผมว่าหมามันไอ้นี่นะ รู้สึกเหมือนเราจะมีนมอยู่นะฮะ ดีแต่แพน โอเค ซึ่งเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม จะมีพลุยิงอยู่บนฟ้านะครับผม นะ มัวๆไปนะครับผม ตั้งชื่อไม่เก่งนะ โอเค ส่วนวันเทศกาลดอกไม้ไฟเนี่ยจะมีพลุยิงอยู่บนฟ้านะครับผม ซึ่งมันเราจะเห็นได้เฉพาะตอนที่ เฉพาะไอ้ตรงนั้นอ่ะ มันจะมี ที่ยืนอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปนะครับผม ซึ่งแบบมันเหี้ยมโหดมากอ่ะ โอ้ย ฟุดฟัด โอเค ครบนะ โอเค แล้วก็เอาอาหารไก่หมดยังวะ น่าจะยังนะฮะ น่าจะเหลืออยู่นิดนึง โอ้ เหลือ4ว่ะ ไม่พอครับผม เฮ้ย พอดิ เพราะเรามีไก่ที่นี่อยู่3ตัวนะครับผม เดี๋ยวซื้อมาเพิ่มแล้วกันนะ ก็บัวอยู่ในคอกนะครับผม ฝนตกอยู่นะ อย่าลืม ก็แป๊บนึงครับผม ดิจิตอลเพน โอเค แล้วก็ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ บัว โอเค แล้วก็ถู โอเค แล้วก็คุย แล้วก็ถู แล้วก็รีดนมนะฮะ โอเค นมเกรด S ครับผม ลุ้นกันว่าจะได้นมเกรด G หรือเปล่านะ อ๋อ ยังเป็นเกรด L อยู่นะครับผม โอเค วันนี้ตัดไม้ไม่ได้อะ ขุดเหมืองแล้วนะ ฝนก็ตกด้วยนะครับผม โอ้ย ฟึดฟาด โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปลูกพวกวัตถุดิบ ปลูกหน่อยดีกว่าไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 14 แล้วผม 14 14 บวก เฮ้ย แปด แปด เจ็ด แปด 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 14 ใช่ป่าวะ เออ แปด แปด 14 14 บวก 4 เป็น 18 18 20 โอเค 20 ไร่นะครับผม ตืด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  20ครับผม โปเตโต้ซื้อสัก 20 อันนะ ไปเราไปทำงานกับไอ้บ๊อบดีกว่านะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ บ๊อบมันได้ทำงานปะวะ ฝนตกอ่ะ ไม่รู้ว่าผม อ๋อ ร้านปิดอยู่ครับผม เปิด 8 โมงนะ ตกใจ โอเค รอแป๊บครับผม จะได้ซื้ออาหารไก่เพิ่มนะ ตึ๊ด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  โอเค บ๊อบเอ้ย อาหารไก่เพิ่ม ดีจะเซล โอ้ย เซลทำไมครับพี่ บายครับผม อาหารไก่นะ ชิคเก้นนะครับผม ซื้อสัก 50 แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องมาทีเดียวหลายรอบนะครับผม 50 ก็ 500 นะ เยี่ย แล้วก็ อาหารบัวซื้อไปแล้วอีกสัก5นะครับผม แล้วก็พอครับผมบ๊อบเอ้ยอยากทำงานอ่ะ อ๋อไม่สามารถเริ่มงานได้ครับผมฝนตก อ๋อไอ้บ๊อบมันคงเอาสัตว์เข้าเรานะมันก็เลยไม่ให้เราทำนะ ไม่เป็นไรครับผมเราก็ไปทำงานที่ไอ้ร้านขายไข่นะครับผมจะได้เอาพวกปลาอะไรไปขายด้วย เพราะเราตอนนี้เราต้องการเงินนะฮะ10,000เพื่ออัปเกรดบ้านขั้น2นะครับผม แบบชีวิตโคตรจนนะ แบบเซ็งๆอ่ะตัวเธอไป สวัสดีครับผม ดิจิ sell ครับผม sell ผมขอ sell potato เก็บไว้นะผมเก็บไว้ตัดไม้นะตัดไม้ที่เขาไว้กินนะฮะ ไม่ขายครับผม เพราะนมอันนี้จะเก็บไว้ให้หมานะ ไข่ขายไปเลยครับผม เหลือไว้หนึ่งไหม ไก่ในเล้าเรามีกี่ตัว ช่างฮะขายไปหมดเลยแล้วค่อยฟักใหม่นะ แล้วก็ปลาขาย โอเคประมาณนี้มั้ง โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็ไปขุดเหมืองกันสักหน่อยดีกว่านะไม่ขุดเหมืองกันตั้งนานแล้วไป เผื่อเจอเบอร์รี่นะครับผม โอเคไป ผมว่าจะได้ไปเอาดอกไม้ให้ออเรเลียด้วยครับผม ตื้อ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  ตื้อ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  อ๋อสวัสดีครับผมคาร์เตอร์ ผมจะเรียกมันว่าคาร์เตอร์เลยกันนะบาทหลวงนะครับผม เปล่าผมไม่ได้เรียก ผมจะเข้าประตู โอเค ออเรเลีย เอาดอกไม้มาให้ เอาไปเลย อ๋อ thank you หัวใจยังเป็นสีนี้อยู่เลยครับผม ปะ คนเมืองครับผม แล้วก็แวะไป เอาดอกไม้ เอ้ย แวะไปซื้อพวกเมล็ดพันธุ์นะครับผม แล้วก็ไปปลูก นะ ปลูก potato น่าจะปลูก potato น่าจะโตไม่เกิน9วันนะฮะ น่าจะนะ potato น่าจะโตประมาณ7วัน หรือว่า8วันนี่แหละ ไม่น่าจะเกิน9นะครับผม น่าจะทันอยู่ ก่อนที่จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะครับผม โอเค อันนี้ง่ายครับผม ไม่ง่ายแล้ว ผมว่าผมผิดแล้วล่ะ จำไม่ได้นะครับผม ผมว่าผมเฟลแล้วล่ะนะ แฮมเมอร์ครับผม แล้วก็จับไปเต็มๆหนึ่งหนึ่ง EA นะ โอเคครับผม ผมเฟล เฮ้ย ฮะ ไหนๆก็เฟลละ ช่างหัวมันแล้วกันนะครับผม โอ้ย แร่กากๆนะ ไม่เก็บหรอก จะเก็บเฉพาะแร่ที่เป็นแบบทองๆนะผม ใสๆแบบนี้เป็นต้นนะ จะไม่เก็บไอ้พวกแร่แบบ silver อะไรวะเนี่ย ไม่เก็บนะครับผม เปลืองนะ อ๋อ จะตายครับผม อ่ะ เพราะว่าผมว่าไปก่อนดีกว่านะ วันนี้ fail นี้ fail มากเลยอ่ะ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ แร่กากๆมานะฮะ ใช้ได้อยู่ ถุย เพราะเดี๋ยวเราต้องรดน้ำต้นไม้อีกนะฮะ เดี๋ยวจะตายเอา ไปซื้อเมล็ดพันธุ์จากไอ้นั่นดีกว่านะฮะ นี่ก็มาสำรวจดอกไม้นะ ไอเนี่ย แบบลูกเสือชาวบ้านนะฮะ สวัสดี ไประบาย โชคดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ถุย วันนี้ตัดไม้ไม่ได้ครับผม อ๋อ กระตุกกระตุกกระตุก เสียงนุ่มๆนิดนึงนะ โอเคใครว่าเครื่องผมเทพป่ะผมเครื่องผมก็ไม่เทพนะ ก็ยังมีกระตุกอยู่บ้างนะไม่ใช่ว่ามันจะลื่น 100% นะผมสวัสดีเพื่อนนักตกปลา วันนี้ไม่ตกปลาเหรออ๋อถามได้ครับผม ก็ไปหาไอ้นั่นนะฮะเพื่อที่จะ ก็ปิดเน็ตแล้วเนี่ยทำไมมันกระตุกวะ ตุก โอเคสวัสดี Sell ครับผม potato seed เอ้ยไม่ใช่ buy ครับผม potato seed โตกี่วันไม่รู้ครับผมซื้อไป20เฮ้ย เกือบแล้ว ซื้อ20พอนะ เค20ครับผม เคไปแล้วก็ไปปลูกนะครับผม แล้วเราก็จะร่ำรวยเงินทอง ไปกว่าครึ่งอ่ะไป เพื่อที่จะอัปเกรดนะครับผม อัปเกรดบ้านไปขั้น2นะอัปเกรดบ้านขั้น2เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวรวยนะบอกตรง โอเค ผมว่าขอเล่นอีกวันหนึ่งดีกว่านะ เดี๋ยวว่าไม่ได้เสร็จแล้วก็จะนอนแล้วนะครับผมแล้วก็เริ่มวันที่2กันเลยดีกว่านะ มันจะได้จบฤดูนี้ไวๆนะ ไวๆไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะเว้ยไม่ใช่นะ เพราะที่มาปลูกนี่ไม่ใช่อะไรครับผมฝนมันตกไงจะได้ไม่ต้องรดน้ำนะ สบาย ชิลนะชิลติดชิล ชิลนี่ไม่ใช่โล่นะ เล่นอะไรเนี่ย โอเคหวังว่าพายุคงจะไม่มานะพรุ่งนี้ เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อซื้อมาอีกสัก1 2 3 4 5 6ซื้อมาอีกสัก6นะฮะ อ๋อถ้ากัดตรงนี้26ไร่เหรอ บายครับผมซื้อมาอีก6อันนะ6อันนะ ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึง กระตุกอะไรวะ มันหน่วงบ่อยอะฝนมันตกมั้ง ฝนตกอาจจะมีหน่วงๆหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ไม่กระตุกถึงขนาดเล่นไม่ได้นะ ตื้อดึงตื้อตื้อ โอเคเรียบร้อยละปาไปนอนครับผม เดี๋ยวเอาอาหารไก่ไปเติมก่อนนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาวันพรุ่งนี้นะฮะ โอ้ผมว่าผมไม่สบายว่ะ โอเคผมว่าพอก่อนได้แค่นี้ก่อนนะเพราะแบบไม่ไหวจริงนะ ไม่ไหวจริง ติงเจเบลนะ ติงกระเบลดิ เอาไว้ว่าผมขอไปทบยอดวันพรุ่งนี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไป ตัดไม้แล้วกันนะ คลิปหน้าได้ตัดไม้ชัวร์นะครับผม ไม้ก็น่าจะถึงสักประมาณสัก40นะครับผม เดี๋ยวตัดไม้2รอบเราก็จะได้บ้านขั้น2อะนะ ผมว่าได้บ้านขั้น2ก่อน น่าจะก่อนฤดูหน้าแน่ๆนะฮะ โอเค ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้ามันใช่ก็ลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจด้วย โอเค บาย อย่าเพิ่งเซฟดีกว่านะ โอเค บายครับผม